ขอเสียงปรบมือต้อนรับเหล่าผู้กำกับและนักแสดงนำบนเวทีนะคะ เริ่มจากผู้กำกับคนเก่งของเรา พี่กอล์ฟ ธัญวารินสุขาพิสิทธิ์ค่ะ สวัสดีพี่กอล์ฟค่ะ เชิญนั่งนะคะ ตามมาด้วยสิงโต-ปราชญาเรืองโรจน์ นนนี่-ณัฐชาชูมัคเกอร์ น้องภูมิ-ภูริพันธ์ทรัพย์แสงสวัสดิ์ค่ะ ซาร่า-ชัชชญาเจริญจันทร์ น้องเปรม-ณพนัชธนติงตระกูล น้องนุ่น-สุทธิภาคงแนวดี น้องนัตตี้-ธันยนันท์พิพัฒน์ชัยสิริ และอีกหนึ่งท่านพลาดไม่ได้นะคะ รัศมีแขฟ้าเกื้อล้นค่ะ โอ้โห ดูจากการเฉิดฉายขึ้นเวทีนี่มาน้อยแต่มาเต็มสวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้โห พี่ก๊อฟขาคือเราเห็นหน้าซีรีส์แล้ว เรื่องนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะ นอกจากพี่ก๊อฟธัญวารินคนนี้เท่านั้นพี่ก๊อฟขา
ขอบคุณมากค่ะ ก็ดีใจจริงๆที่ได้รับเกียรติได้รับโอกาสนะฮะจากทั้งทาง
ค่ะ
AIS PLAY แล้วก็ช่องแปดที่มอบหมายหน้าที่เขาเรียกว่าอันทรงเกียรติมอบหมายหน้าที่ที่แบบว่ากดดัน
อ่า
<laughs> อันนี้ให้กับเราเราว่าแน่นอนว่าเจนนี่เป็นหนังที่ดังมากใช่ไหมคะพอจะได้มารีเมคมันก็ตื่นเต้นแล้วก็แอบกดดันนิดนึง
ค่ะ โอ้โหไม่ไม่กดดันเลยพี่ก๊อฟเพราะว่าแนนแอบสืบทราบเขาบอกว่าสนุกมากได้ยินเสียงหรือเสียงเราอ้างมาว่าสนุกมากเดี๋ยววันนี้ได้ดูกันน้องๆค่ะวันนี้ใครเป็นใครแนะนำตัวทักทายแฟนคลับสั้นๆกันสักนิดนึงดีไหมคะเริ่มจากใครก่อนดีไล่มาจากฝั่งโน้นไหมคะเชิดสุดแล้วอ่ะพี่รัศมีแขเชิดสุดแล้ว พี่
รัศมีแขคะสมาธิบนเวทีค่ะ
เออนั่ง พี่
อ๋อ
พี่ลูก
สมาธิค่ะ
จิกกล้องอ่ะเหมือนสื่อสารกับใครอยู่
มาด้วยกันหรือเปล่าเออ
เหมือนกำลังสื่อสารกับใครอยู่
ไม่กำลังแบบว่าเฮ้ยรวบรวมความคิดเกี่ยวกับละครอยู่อะค่ะใช
อ่า อ่าทักทายแฟนๆและพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดนึงนะคะเรียงมาจากซ้ายมาด้านนี้เลยนะคะเชิญค่ะ
่ สวัสดีค่ะรัศมีแขครับในเรื่องก็รับบทเป็นพี่แต๊กใช่
พี่แป๊ ดเดี๋ยวเราค่อยมาไล่เรียงรายละเอียดของ character นะคะถัดไปน้องแนะนำเลยค่ะนัตตี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนัตตี้นะคะ รับบทเป็นอิงอิงค่ะ
อ่า นัตตี้เป็นอิงอิงค่ะต่อไป
สวัสดีค่ะนุ่นนะคะรับบทเป็นเบลล่าค่ะ
นุ่นเป็นเบลล่านะคะเชิญค่ะ
สวัสดีครับเปรมนะครับรับบทเป็นแม็กครับ
อ่าซีนเมื่อกี้ใน teaser นี่โอ้โหเสียงกรี๊ดนะคะคุณคะไม่เบานะคะเปรมค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ซาร่าค่ะ รับบทเป็นออนค่ะ
อ่า ยิ้มหวานซาร่าเป็นออด
สวัสดีครับภูมินะครับรับบทเป็นฟอสครับ
ภูมิเป็นฟอสนะคะนางเอกของเรา
สวัสดีค่ะนนนี่ค่ะ รับบทเป็นปิ่นค่ะ
นนนี่เป็นปิ่นและคนนี้รับบทหนักสุดเนาะพี่ก๊อฟเนาะค่ะ
สวัสดีครับสิงโต-ปราชญาครับ รับบทเป็นเจขวัญแล้วก็เจนนี่ครับ
นี่โอ้อยากคุยอยากคุยกับทุก character เลยเดี๋ยววันนี้จะขอเจาะรายละเอียดว่า character ของแต่ละคนเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเราคุยกับพี่ก๊อฟกันก่อนนะคะอย่างเมื่อกี้นี่พี่ก๊อฟบอกว่ามีความกดดันสูงกับการได้กระโดดมากำกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะความ ปังของตอนเป็นภาพยนตร์ทำให้เรากดดันเหรอคะพี่ก๊อฟคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแน่นอนนะครับว่าคือตอนแรกที่บอกว่าติดถูกติดต่อว่า อยากอยากให้ก๊อฟมากำกับเรื่องนี้เฮ้ยเราก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นหนังที่เราได้ดูตอนเด็กแล้วมันก็ดังมากๆใช่ไหมคะแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะแต่พอมาทำตอนนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เด็กวัยรุ่นจะรู้จักหรือเปล่าใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าพอเราประกาศลง Facebook ว่าเราได้กำกับเรื่องนี้โอ้โห Facebook แบบคนไลค์คนแชร์เยอะมากกลายเป็นว่าแฟนเก่าๆเอ่ยนะคะเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นเอ่อเขาเรียกเป็นแฟนๆอยู่ใน
อ่า
Facebook เราอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นที่จะได้ทำเรื่องนี้
ค่ะ อืม
แล้วยิ่งล่าสุดปล่อย trailer ออกไปคือเรารู้สึกว่าตอนที่หนังเรื่องนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยมันทำงานมัน work กับวัยรุ่นยุคนั้น
ค่ะ
แล้วพอตอนนี้เราก็กังวลว่าเฮ้ยมันจะ work กับวัยรุ่นยุคนี้หรือเปล่า
เออ ค่ะ
ปรากฏว่าเราเห็นเขาตัด trailer ไปแชร์ใน TikTok เยอะมากนะเรารู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าเราได้ประสบความสำเร็จเราได้สื่อสารกับวัยรุ่นยุคปัจจุบันเรียบร้อยแล้ว
หายเหนื่อยหายเกรงแล้วอ่า
หายเหนื่อยหายเกรงนะว่าเราเห็นใน TikTok เราก็ชื่นใจค่ะ
ค่ะ จากความปังในยุค เก้าสิบ ที่เป็นหนังมาสู่ซีรีส์ในยุค สองพันยี่สิบสอง พี่ก๊อฟมองหรือว่ามีมุมมองหรือว่าแบบสร้างสรรค์มันออกมาในรูปแบบไหนคะในมุมของเรา
แน่นอนนะครับว่าโลกเราเปลี่ยนไป ยี่สิบ กว่าปีเราจะเอาเขาเรียกว่าเอา
ค่ะ
concept ความรู้ความเข้าใจใน ยี่สิบ กว่าปีก่อนมาทำ content ปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ลิงก์ไม่ไม่ไม่เข้ากับคนในปัจจุบันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องเจนนี่เนี่ยมันก็จะเป็นมุมมองที่พี่มองกับโลกปัจจุบัน
ค่ะ อ่า
นะฮะอย่างท่านผู้บริหารบอกนะว่าเฮ้ยในมุมมอง
ค่ะ
แอล จี บี ที ก็ดีใช่ไหมคะพูดถึงวัยรุ่นปัจจุบันก็ดีพูดถึงความรักนะพูดถึงการที่เราต้องเอาชนะความกลัวบางอย่างการที่เราต้องพูดคำโกหกและต้องรับผิดชอบสิ่งเหล่านั้นรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้เรานำมาตีความแล้วก็เล่าเป็นซีรีส์เรื่องนี้ที่อย่างสนุกสนาน
อืม อ่า เนี่ยอยากดูเลยอ่ะมีคนบอกว่าในซีรีส์เรื่องนี้มีซีนจิ้นจิ้นหรือมีฉากเด็ดเยอะมากพี่ก๊อฟพอจะเปิดเผยหรือโปรโมทได้ไหมคะว่าฉากไหนที่คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาดเราต้องรอดูเลย
ก็มีฉากที่ มีฉากที่สิงโตนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีฉากที่นนนี่
อ่า
มีฉากที่ภูมิ
เดี๋ยวสิอันนี้มันทุกคนแล้วว่าพี่ก๊อฟเขาบอกว่าให้ให้แบบว่าโปรโมทบางซีนที่พี่ก๊อฟแบบภูมิใจ
ครบแล้วครับพี่ ครบแล้วครับ
ไม่อ่ะคือคือคือถามผู้กำกับอ่ะผู้กำกับจะบอกว่าซีนนั้นดีซีนนี้ดีมันเป็นไปไม่ได้เพราะเรากำกับเองกับมือมันดีทุกซีนใช่ไหมคะ
นำเสนอ ต้องดีทุกซีนเนาะ
เอ่องั้นงั้นอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่ก๊อฟเล่าตอนจบไปเลยค่ะ
ดีทุกซีนต้องดูทุกซีนเหรอ
ต้องดูทุกซีนพลาดไม่ได้ตอนไปดูห้ามหลับตาห้ามกระพริบตานะคะ
หรอ ไหนมีคนเขาก็ซิบมาว่า love scene ละเด็ดนะ
love scene คู่ไหนล่ะมีตั้งหลายคู่
เออนั่นน่ะสิ
เออ
คู่แขกกับผู้กำกับค่ะ
คู่แข่งนี่เด็ดสุดใช่ไหมอืม
เด็กสุดค่ะ
คือไม่ ห้ามพลาดแม้แต่ซีนเดียวว่างั้น
ห้ามพลาดแม้แต่ซีนเดียวจริงเพราะเราบอกเลยว่าเด็กนะแล้วนักแสดงทุกคนนะคะเราระบบแพ้คัดออกนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเรื่องนี้เนี่ยใคร
ค่ะ
energy ตกโดนแน่นอน
จริงเหรอ
ทุกคนต้อง energy แบบ up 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 ไม่มีใครแบบนั่งพูดเหนื่อยๆไม่มีเลยนะคะ
หรอ
ดูจากตัวอย่างสิครับมีใครอยู่นิ่งบ้าง
จริง
ไม่มีนะทุกคนต้อง energy up กันหมดเลย
เด็กๆคะผู้กำกับเราเนี่ยเห็นแบบสดใสร่าเริงตอนทำงานเนี่ยเป็นยังไงคะดุหรือไม่ดุหรือแบบ enjoy หรือยังไงเมาส์พี่แขช่วยก่อนเปิดเปิดก่อน
ไม่นะ
อืม
ไม่เลย
ไม่อะไรคะ
เลิกลักลงเหมือนกันนะครับ
ไม่ดุ
จริงไม่เลยนะไม่เคยเห็นอยู่ที่กองเลย
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยว
ยังไงยังไง
นะ
เอะอะไปดันร่างอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ดุไหมพี่ก๊อฟดุไหมสิงโตนนนี่พี่ก๊อฟดุไหมตอนทำงาน
ไม่ดูครับไม่ดูครับแต่ก็จะได้ยินเสียงมาว่าทำไมเล่นแบบนี้ล่ะ
อ๋อ อ๋อ เออ
นนนี่พลังพลัง
อ๋อผิวพลัง
นี่ไง ไอ้ที่ทำไมเล่นแบบนี้ล่ะตอนนี้พลังพลังบอกแล้วแพ้คัดออก
อ๋อแพ้คัดออก
เพราะฉะนั้นใครที่พลังหมดเราก็จะแบบอืมลากขึ้นมาลากขึ้นมาเพราะว่า
ก็จะมีอีกคำหนึ่งอะขอพี่ขอเยอะกว่านี้ได้ไหมขอเยอะกว่านี้ได้ไหม
ขอเยอะกว่านี้
ขอขอเกินร้อยขอเกินร้อย
คือเต็มร้อยยังไม่พอต้องเกินร้อยเหรอทำงานกับพี่ก๊อฟเนี่ย
ต้องเกิน คือแบบว่าเต็มแล้วเหรอขอเต็มกว่านี้อีกได้ไหม
ใช่โดยเฉพาะซาร่านั่นแหละจ้ะ
เออ งั้นเดี๋ยวเราจะเมาส์เลยแต่ละคน character เป็นยังไงแล้วพี่ก๊อฟเขาขออะไรเราบ้างเดี๋ยวพี่ให้เผานอกสคริปต์เลยโอเคไหมเริ่มจากสิงโตก่อนได้ไหมคะสิงโตนี่คือ character ของเราเนี่ยเราต้องรับบทเป็นสองคนเลยกลางวันเป็นเจนขวัญกลางคืนเป็นเจนนี่
ใช่ครับ
อันนี้คือแตกต่างจากที่เราเคยรับบทบาทมาหรือเปล่าคะยากง่ายยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ถ้าแตกต่างไหมถ้าเกิดว่าใน character ของเจนขวัญเนี่ย
ค่ะ
คงไม่ได้แตกต่างมากขนาดนั้นเพราะว่าเจนขวัญก็คือ
ค่ะ
เด็กมหาลัยธรรมดาธรรมดาเด็กผู้ชายธรรมดาทั่วไปเลยไม่มีอะไรโดดเด่นมากนักนะครับผม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างกล้าหาญแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น
อ่า
แต่ว่ากลับกันพอเจนขวัญต้องปลอมตัวเป็นเจนนี่
ค่ะ
อันนี้แหละที่ ที่ไม่เคย
เนาะ
ไม่เคยรับบทอะไรแบบนี้มาก่อนโอเคเคย
แบบนี้เลย ค่ะ
ไม่เคยเอาฟองน้ำมาแปะนม
รับบท ไม่เคย
<laughs> ใครจะเคยพี่
ไม่เคยต้องเอาแล็กซีนมาพันรอบตัวด้วยครับ
โอ้ยจริงว่า เอองั้นความยากของของการรับบทเป็นเจนนี่ในมุมของสิงโตคืออะไรคะ
สิ่งแรกที่พี่ก๊อฟกดดันไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เวิร์กช็อปกันเลยตอนอ่านบทก็คือพี่อยากได้ความ comedy แต่ไม่ได้อยากได้การบูลลี่
อะไรนะไม่อยากได้
อยากได้ความ comedy แต่ไม่อยากให้มันออกมาเป็นการบูลลี่
comedy อ๋อ
นี่คือการบ้านแรกเลยที่
เข้าใจ ต้องให้เกียรติในเพศนี
ที่ใช่
ใช่คือเราเราตลกได้
้ ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าแน่นอนการที่มันจะออกมาตลกเนี่ยห้ามบูลลี่กันใช่ก็จะต้องให้ให้น้องๆระวังเรื่องคำพูดเรื่องอะไร
เนาะอุ๊ย เข้าใจ อุ๊ยดีจังเลยอ่ะคือเรามีสารตั้งต้นแบบนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเราจะเชิดชูทุกเพศสภาพอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันก็ตีโจทย์ค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะเออ
ทุกคนใช่
เครียดครับเพราะว่าก็ก็อ่า ในเรื่องของ character ก็ก็ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็สองก็คือพูดตามตรงว่าเราไม่เคยแตะจุดของการเล่น comedy
อ่า
แบบจริงๆจังๆ